สวัสดีครับวันนี้เช้าๆนะครับวันนี้เรามาดูองุ่นนะครับ ต้นเล็กๆนะครับนี่องุ่นต้นเล็กๆนะครับ หลังจากเรา ติดตาเสร็จแล้วนะ ทำไมองุ่น ถึงมีการ แทงช่อดอกออกมานะครับ อันนี้เป็นชินาโนะนะครับผม ชินาโนะนะครับอันนี้ ต้นที่สองอันนี้ทำเองนะครับซื้อตาเขามาติดเองนะครับ เป็นองุ่นชินาโนะนะครับ องุ่น ตัวนี้นะครับ เหตุผลนะครับที่มัน แทงยอดตาออกมาหลังจากเราติดเสร็จนะครับ ติดเสร็จแล้วมันแทงยอดตาพร้อมกับแทงช่อดอกออกมา ก็น่าจะมีเหตุผลนะครับ หลายเหตุผลนะครับ อันนี้ผมมาวิเคราะห์เองนะครับ วิเคราะห์เอง เหตุผลที่หนึ่งนะครับก็คือหนึ่ง ตาที่เราเอามาเสียบนะครับ กับต้นพันธุ์ดีนะครับ เป็นตาที่มีความพร้อมนะฮะก็คือมีการสะสมอาหารมาก่อน มีความสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะ หลังจากเราพุนก็จะกลายเป็นช่อดอกนะครับ แต่ทีนี้เราเอามาเสียบ แทนนะครับ เพื่อทำเป็นตาพันธุ์ดี มันก็เลย เกิด ช่อดอกขึ้นมา เพราะว่าตานี้มีการสะสมอาหาร มาดีนะครับและ เหตุผลที่สองก็คือมันก็จะเป็นเฉพาะองุ่นบางสายพันธุ์นะครับ อย่างเช่น ยกตัวอย่างนะครับ ที่ผมเจอมาก็จะมีพวก Lily of Valley อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีอนูต้านะครับ พวกนี้ นะครับ ก็จะ มีการแทงช่อดอกออกมานะครับ ก็จะมีทั้งช่อดอกที่สมบูรณ์และช่อดอกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็คือช่อดอกที่สมบูรณ์นะครับ สามารถที่จะ ทำให้มันติดลูกได้นะครับ ช่อดอกตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นช่อดอกที่มีความสมบูรณ์นะครับ นี่ มีอะไร สมบูรณ์ไปหมดนะครับ นี่คือช่อดอกที่สมบูรณ์นะฮะเกิดจากหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าเกิดจากหนึ่ง ตาดอกนั้นมีการสะสมอาหารนะครับ เพียงพอนะครับ พร้อมที่จะเป็นดอกได้หลังพุนนะครับสองก็คือ เป็นเฉพาะบางสายพันธุ์นะครับ เพื่อนๆไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกสายพันธุ์นะครับ ถึงตาเขาจะสมบูรณ์ก็จริงนะครับ แต่บางสายพันธุ์ก็จะไม่ติดช่อดอกมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลนะครับ หรือเป็นเพียงการวิเคราะห์นะครับผม มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะครับว่า ก็เป็นเฉพาะบางสายพันธุ์จริง ๆ นะครับ ที่ผมมองเห็นตอนนี้ที่อยู่ในสวนก็จะมีพวกเฉพาะชินาโนะแล้วก็อนูต้าก็ลิลลี่นะครับ พวกนี้แลมโบอย่างนี้นะครับ พวกนี้ พอติดช่อดอกปุ๊บ แต่ก็ไม่ใช่ว่า ต้นเราเล็กนะครับนี่ ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะครับ มันอยู่ที่ สายพันธุ์และการสะสมอาหารของช่อดอกนั้นๆนะครับ เพื่อนๆวันนี้ก็มานำเสนอ ความรู้ดีๆนะครับมาฝากเพื่อนๆนะครับ ศึกษาไปร่วมกันนะครับ เราจะได้เก่ง ตอนนี้ผมกำลังศึกษาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ผมสวัสดีครับ